เหตุการณ์ทั้งหมดกินเวลาไปกว่า หก ชั่วโมง ผลปรากฏว่ามีตำรวจเสียชีวิตหนึ่งนาย และผู้ก่อการร้ายเสียชีวิตสองคน จากเบาะแสระบุว่าคนร้ายทั้งคู่เป็นหัวหน้าแกนนำของนักรบ อาร์ เค เค และมีคดีร้ายแรงติดตัวมาถึง ยี่สิบ คดี นอกจากนั้นยังตรวจพบอาวุธอีกจำนวนหนึ่ง ที่สายสืบแจ้งมาว่า พวกเขาเดินทางมาจากยะลาเพื่อเข้ามาก่อเหตุในปัตตานี ขณะนี้นายทหารสี่คนที่ได้รับบาดเจ็บต่างก็ปลอดภัยทั้งหมด และมีขวัญกำลังใจที่ดีเยี่ยม เพราะทางกองทัพได้ดูแลพวกเขาเป็นอย่างดี โดยเฉพาะกำลังใจจากแม่ทัพภาคที่สี่พลโทพิเชษฐ์วิสัยจรที่ดูแลเหล่าทหารอย่างใกล้ชิด หลังจากที่พักฟื้นพวกเขาก็พร้อมที่จะลงพื้นที่ทำงานเพื่อประเทศชาติอีกครั้ง ส่วนนายตำรวจที่เสียชีวิต ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ปูนบำเหน็จอย่างสมเกียรติ